ฉันไม่เคยจะโกรธที่เธอมาเยี่ยมเยียนบ้าน ฉันไม่เคยจะโกรธว่าเธอจะมากี่ล้านลูกบาศก์
บ้านอยู่ที่บางบัวทองนะคะ อยู่บ้านกล้วยไทรน้อยค่ะณวันที่ออกมาเนี่ยนะคะ ประมาณเอว นะคะ ประมาณเอวนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็ขึ้นมาที่ประมาณอกนะคะ ในซอยในบริเวณหมู่บ้านนะคะ แต่ว่าในตัวบ้านเนี่ยประมาณต้นขา นะคะ ประมาณต้นขา ก็ฟังจากรัฐบาลจากข่าวนะคะ เขาก็บอกว่าน้ำจะมา เราก็ยังคิดว่าโอเคอาจจะมาจริง แต่ว่าคงจะขำๆ คงจะแค่อาจจะตะตุ่มหรืออะไรอย่างงี้ ก็คิดว่าแค่นั้นน่าจะพอแล้วสำหรับน้ำท่วมละแวกนี้ เพราะว่าพื้นที่ที่อยู่ตรงนั้นเนี่ยมันค่อนข้างเป็นพื้นที่ที่บอกว่าเป็นพื้นที่สูงนิดนึงนะคะ ก็ไม่คิดว่ามันจะท่วมเยอะ แต่พอมาจริงๆก็เกือบเอารถออกมาไม่ทันเหมือนกัน หลังจากที่น้ำท่วมเนี่ยก็ได้กลับเข้าไปนะคะ เหตุที่กลับเข้าไปก็คือว่าอย่างที่บอกว่าแต่งงานนะคะ ต้องกลับเข้าไปเอาแหวนมั่นของมั่นนะคะรวมทั้งกรอบรูปบานใหญ่ๆ การ์ดด้วยชุดแต่งงานนะคะ ก็ได้มีโอกาสกลับเข้าไปหลังจากน้ำท่วมประมาณสัก 2-3 สัปดาห์นะคะ ก็กลับไปเห็นสภาพบ้านแล้วก็ตกใจน้ำดำมากเลย น้ำคลำนะคะ แล้วก็สูงต้องพายเรือเข้าไป อารมณ์ที่เข้าไปก็ สงสารบ้านนะคะ หลังจากบ้านน้ำลดแล้วบ้านเราจะ สภาพไหนหนอนะคะ แล้วนี่มันก็เน่ามาก มัน ความเดือดร้อน ถ้ามองในลักษณะของการใช้ชีวิตนะคะ การเดินทางก็อาจจะมีความรู้สึกว่าเราลำบากตรงที่ว่าเราหาที่นอนมันไม่เหมือนบ้านเราที่เดิมนะคะ แล้วก็เรื่องการเดินทางนะคะ แต่ว่า อันนั้นก็เป็นอย่างหนึ่งแต่ว่าตัวเองก็จะมองคิดบวกไปอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือ โอเคมันท่วมไปแล้วก็ไม่เป็นไรค่ะ ตอนแรกก็ทำใจไม่ได้ว่า เราจะต้องเสียเงิน เท่าไหร่ในการที่จะไปทำบ้านใหม่ รถที่เสียหาย อุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าที่เสียหายมันก็คงจะเยอะอยู่นะคะ แต่ว่าก็มองอีกมุมนึงโอเคไม่เป็นไรเสียแล้วก็เสียไปนะคะ ฉะนั้น การมาประสบภัยแบบนี้ก็ถือว่า เราไม่ได้โดนคนเดียว มีคนหลายๆคนร่วมชะตากรรมกับเรา และการมานอนอยู่แบบนี้ที่มหาวิทยาลัยเขาดูแล ผู้ที่ประสบภัยนะคะ ก็เป็นเรื่องที่ดีมากๆนะคะ แล้วก็มาอยู่นี่ก็ไม่ได้ลำบากอะไรเลย ไม่ได้รู้สึกว่ามันลำบากลำบนโหเราผู้ประสบภัยอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่ามหาลัยดูแลอย่างดี แล้วเราก็อยู่ใช้ชีวิตมีคุณภาพชีวิตที่เหมือนเดิม ลำบากเรื่องนึงก็คือเรื่องของเสื้อผ้าที่เอาออกมาจากบ้านได้ไม่มาก ก็จะใส่เสื้อผ้าซ้ำๆอยู่บ่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ซักผ้าเหนื่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะลำบากเรื่องตากเรื่องอะไรแค่นั้น แต่ว่าไม่เป็นปัญหาค่ะ สนุกด้วย มีเพื่อนนอนเยอะหลายคน แล้วก็ค่ะ ที่นี่เป็นเรือนหอด้วยค่ะ จริงๆ ถ้าถามความรู้สึกตัวเองนะคะ เท่าที่มหาลัยดูแลอยู่ก็พอใจนะคะ แล้วก็รู้สึกดีๆที่มหาลัยให้อาหารทาน3มื้อให้ที่เรานอนและที่พักพิงนะคะ อันนั้นก็รู้สึกดีๆแล้ว แต่ถ้าอยากจะให้ดูแลจริงๆก็คือนึกถึงเรื่องของการทำความสะอาดบ้าน นะคะ นึกถึงภาพบ้านว่าตายแล้วกลับเข้าไปเนี่ย บ้านจะสภาพไหนแล้วมันคงเละเทะขนาดไหนอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยากจะให้ถ้ามหาลัยจะช่วยดูแลเรื่องการทำความสะอาดบ้านก็จะขอบคุณมากค่ะ คนที่ประสบภัยน้ำท่วมนะคะ ยังไงอะไรที่มันเกิดขึ้นแล้ว เดี๋ยวมันก็จะผ่านไปนะคะ คือเราหลีกเลี่ยงไม่ได้ถ้ามันเกิดขึ้นมา ฉะนั้นเมื่อมันเกิดขึ้นแล้ว เดี๋ยวฟ้าหลังฝนมันจะต้องมีอะไรที่ดี มีสิ่ง ใหม่ๆเกิดขึ้นมา ฉะนั้นไม่ต้องเป็นกังวลหรือว่าเสียอกเสียใจกับสิ่งที่มันสูญเสียไปนะคะ เรายังมีชีวิตเรายังมีแรงนะคะ ที่จะคิดที่จะทำที่จะต่อสู้สิ่งต่างๆไปได้ เชื่อว่าทุกคนทำได้ไม่ยากค่ะ มันผ่านมาแล้ว เดี๋ยวมันก็ผ่านไป ให้เข้มแข็งนิดนึง ให้คิดบวกนะคะ แล้วทุกอย่างก็จะผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ วันหนึ่งก็ต้องเป็นของเราค่ะ